ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องสมาชิก ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับกับผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดี นะครับวันนี้ก็วันที่ สิบสาม นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะวันเสาร์ นะครับวันนี้ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบนะครับและก็อยู่ในความสนใจของพี่น้องสมาชิกกันเป็นอย่างมาก หลายๆท่านก็ สอบถามกันเข้ามาเยอะพอสมควร นะครับเกี่ยวกับเรื่องการ ลงทะเบียน นะครับการลงทะเบียนรับข้าวสาร สิบห้า กิโลจากอบจ.จังหวัดปทุมธานีนำโดยท่านนายกชาญพวงเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ในขณะนี้นะครับเราได้มีการลงทะเบียน เราได้มีการรับขึ้นทะเบียนสำหรับผู้ที่รับผลกระทบโควิด สิบเก้า นะฮะในการแจกข้าวสาร สิบห้า กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานีไปแล้ว นะครับแล้วก็มีพี่น้อง สมาชิกนะครับหลายๆท่านได้ส่งเอกสารเข้ามานะครับให้ที่ตัวกับผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอก ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากนิติบุคคล ทุกๆหมู่บ้าน นะครับแล้วก็ผู้นำชุมชน นะฮะ อบต.สมาชิกอบต.แต่ละหมู่ นะครับแล้วก็จิตอาสาอปพรอสม นะที่ได้ร่วมกัน นะครับในการจัดเก็บ เอกสารแล้วก็ประชาสัมพันธ์ข่าวสารข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกันนะฮะในเรื่องของการแจกข้าวสาร ของอบจ.จังหวัดปทุมธานีนะครับก็มีการเก็บเอกสารบางส่วน นะครับมีการเก็บเอกสารบางส่วนไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังตรวจสอบเอกสารอยู่ นะฮะหมู่หนึ่ง นะครับหมู่สองหมู่สามที่ตัวกับผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกดูแลและรับผิดชอบอยู่นะครับก็ได้มีการจัดทำเอกสารไปบางส่วนแล้ว นะครับแต่ว่าก็จะมีเอกสารบางส่วนบางชุด เช่นบ้านเช่า นะครับที่ส่งเข้ามา แล้วก็จะมีเอกสารที่ไม่ครบเช่นส่งตบัตรประชาชน นะครับไม่ส่งทะเบียนบ้านเช่นกับชุดนี้นะครับนี่ส่งตบัตรประชาชนมาอย่างเดียวนะฮะแต่ไม่ได้ส่งทะเบียนบ้านมาก็จำเป็นที่จะต้องไปตามเก็บเอกสารกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ของท่าน นะครับในการรับข้าวสาร สิบห้า กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานี นะครับ และในวันนี้นะฮะวันที่ สิบสาม ตอนนี้ก็จะมีทีมงานนะครับทีมงานเจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญนะครับเจ๊ใหญ่เมืองเอกก็จะได้ไปเก็บเอกสารในแต่ละที่นะครับตอนนี้ก็ เก็บเอกสารมาแล้วก็มาคัดกรองเอกสารอยู่ นะครับแล้วก็จะรวบรวม นะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้คือวันที่สิบห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็จะได้นำส่ง ให้กับทางอบจ.จังหวัดปทุมธานีในการคีย์ข้อมูล นะแล้วก็ทำเอกสารกันต่อไป นะครับ ก็เรียนชี้แจงแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกัน นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนรับข้าวสารสิบห้ากิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานี นะครับขอความกรุณานะครับให้ท่านไปติดต่อที่นิติบุคคล นะครับทุกๆหมู่บ้านทุกๆชุมชนในพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่สามนะครับหรือจะเป็นที่ ท่านสมาชิกอบต.นะครับหมู่หนึ่งก็จะเป็นท่านอบต.สำราญแก้วชมรอบต.ประวิตรจำสัตย์ จะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ผู้ใหญ่โน้ตนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสมจิตอาสาพปรก็ไปติดต่อกันนะครับหรือจะเป็นหมู่สาม นะครับหมู่สามก็ทางท่านสมาชิกอบต.ก็ อบต.สำราญน้อยนนท์อบต.พิมพ์สุภักดิ์ประเสริฐสม นะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่สอน นะฮะรวมถึงผู้นำชุมชน จิตอาสาต่างๆท่านก็ไปติดต่อกันได้ นะครับ ส่วนหมู่สองก็ติดต่อโดยตรงที่ตัวกับผมเลยนะฮะนพดลเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกแล้วก็พร้อมกับทีมงาน เจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญที่จะช่วยกันทำ เอกสารข้าวสารในการรับนะครับ ก็เรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า เอ่อเป็นทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกถุงยังชีพ ของอบต.ตำบลคลองสามนำโดยท่านนายกดร.วิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมนะครับก็จะมีตกหล่นกันเป็นประจำแล้วก็เป็นจำนวนมากนะฮะมีการตกหล่นกันเป็นประจำแล้วก็เป็นจำนวนมากเช่น ไม่ได้ข่าวเลยว่ามีการแจกถุงยังชีพมีการแจกข้าวสารต่างๆนะไม่รู้เลยว่าจะขึ้นที่ไหนจะไปลงทะเบียนกับใคร นะครับอันนี้คือเป็นปัญหานะฮะบางท่านนี่ไม่รู้จริงๆมารู้อีกทีก็คือวันที่เขาแจก ออของกันแล้วนะครับเช่นถุงยังชีพนะฮะแจกไปแล้วก็จะมีการตกหล่นของอบต.ตำบลคลองสามก็เกิดปัญหากันนะครับแต่ว่าของอบจ.นะฮะจังหวัดปทุมธานีข้าวสารสิบห้ากิโลเราก็จะควบคุมให้ได้มากที่สุดนะครับควบคุมให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องสมาชิกได้รับรู้รับทราบกันมากที่สุดนะฮะแต่ส่วนท่านที่รู้แล้วนะครับส่วนท่านที่รู้แล้วไม่ต้องการที่จะรับนะอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะแต่ท่านที่ ยังไม่ทราบและต้องการจะขึ้นทะเบียนนะก็มาขึ้นทะเบียนกันได้นะฮะในส่วนของการรับข้าวสารนะครับเป็นสิทธิ์ของท่านนะบางท่านก็ท่านจะ นำไปบริจาคต่อหรือจะนำไปให้คนยากคนจนนะคนที่ประสบปัญหามากกว่าก็สุดแท้แต่กำลังของท่านนะครับเพราะว่าถือว่าตรงนี้เป็นสิทธิ์ของท่านนะฮะเป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านจะได้รับที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า กันนะฮะนี่ก็เป็นการเยียวยาดูแลช่วยเหลือกันเบื้องต้นนะครับก็เรียนชี้แจงนะฮะเราก็ พูดกันในเนื้อหาความจริง นะครับในเนื้อหาสาระความจริงจริงๆเพราะว่าบางครั้งในการทำงานนั้นอาจจะไม่ราบเรียบนะฮะอาจจะไม่ราบรื่นเพราะว่ามีอุปสรรคมากมายนะฮะแต่ว่าเราก็จะ ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับรู้รับทราบนะครับบางนิตินะฮะบางนิติบุคคลก็ไม่ถูกกัน นะครับบางนิติบุคคลก็ไม่ถูกกันนะฮะก็ทำให้เกิดปัญหานะฮะแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้เราเป็นกลางนะฮะเราเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของของท่านนะครับที่จะได้รับก็จะพยายามนะฮะ ให้ท่านได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะในช่องทางต่างๆนะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้รับความสะดวกท่านก็โทรมาติดต่อได้ที่ผมนะฮะเฉพาะหมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่สามนะครับส่วนหมู่สี่ นะฮะหมู่สี่ก็จะเป็นท่านสจมนพหลำเจริญท่านได้ดูแลอยู่ นะครับหมู่ห้าถึงหมู่สิบหกก็จะเป็นท่านอบตไพโรจน์ประจักษ์แจ้งที่ท่านดูแลอยู่ตรงนั้นนะฮะก็วิธีการแล้วก็การทำงานแต่ละท่านแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับก็ว่ากันไปตามแต่ละหมู่นะแต่ว่าในส่วนของผมก็จะดูแลที่หมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่สามนะครับก็ย้ำกันนะครับสำหรับท่านที่นะฮะ ส่งเอกสารมาแล้ว นะครับท่านสบายใจได้เลยนะฮะว่าเอกสารได้ถึงมือผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผ่านการคัดกรองนะฮะรวมถึงการรับรองอีกครั้งหนึ่งด้วยโดยท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของสามนะฮะก็รับรองให้อีกครั้งหนึ่งนะท่านได้รับอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของข้าวสารเราก็จะจะดูแลให้อย่างดีที่สุดแล้วก็ทั่วถึงที่สุดนะครับและตอนนี้นะฮะในวันอาทิตย์คือพรุ่งนี้กำหนดการ นะครับกำหนดการวันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ผมก็จะไปเก็บเอกสารนะฮะขอเป็นครั้งสุดท้ายนะครับขอเป็นครั้งสุดท้ายตามนิติบุคคลต่างๆตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่สิบสี่มิถุนายนนะฮะก็เรียนชี้แจงนะครับใครได้มาชมไลฟ์สดนะฮะของ เอฟ ซี ตี๋เมืองเอกก็ประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับว่าผมจะไปเก็บเอกสารพร้อมกับทีมงานเจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญจะไปเก็บเอกสารกันในวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับแล้วก็จะรวบรวมเอกสารทั้งหมด นะครับแล้วก็ทำเอกสารให้เสร็จภายในวันที่สิบห้า มิถุนายนนะครับเพราะวันที่สิบห้าเวลาประมาณสัก บ่ายโมงนะฮะบ่ายโมงเราก็จะ นำเอกสารไปส่ง นะครับให้กับอบจจังหวัดปทุมธานีต่อไปนะครับอันนี้ก็ย้ำแล้วนะฮะเรา เราประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วก็เก็บเอกสารบางส่วนแล้วก็มีการเก็บตกนะเก็บเพิ่มเติมกันไปแล้วนะฮะก็ขอความกรุณาขอความร่วมมือนะครับว่าวันพรุ่งนี้ขอเป็นวันสุดท้ายนะครับขอเป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับหมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่สามที่จะมีเอกสารเพิ่มเติมผมก็จะไปเก็บนะตามจุดต่างๆเช่นบ้านผู้นำชุมชนนะนิติบุคคลอสมปพรผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านสมาชิกอบตนะเราก็จะไปเก็บตามจุดต่างๆกันในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะส่งในวันที่สิบห้านะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่านะครับท่านใดที่ ไม่รู้เรื่องจริงๆไม่ทราบจริงๆนะว่ามีการแจกข้าวสารของอบจจังหวัดปทุมธานีและเราก็เก็บเอกสารกันมาเกือบหนึ่งเดือนเต็มนะฮะตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่สิบห้านะฮะพฤษภาตอนนี้ก็ถึงวันที่จะสิบห้ามิถุนาแล้วก็เกือบหนึ่งเดือนเต็มนะฮะท่านใดยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะครับหรือไปต่างจังหวัดเพิ่งกลับมานะฮะก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ที่เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ขอเป็นส่วนตัวนะครับท่านที่ส่งเอกสารช้าที่สุดนะฮะแล้วก็ยังส่งไม่ทันท่านก็มาส่งได้ที่ผมนะฮะขอเป็นส่วนตัวจริงๆนะครับขอเป็นส่วนตัวจริงๆนะฮะก็คงจะไม่เกินวันที่ยี่สิบอย่างแน่นอนคือเสร็จสุดท้ายแล้วนะฮะคือสุดท้ายแล้วนะวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะฮะเราก็จะปิดจ็อบการเก็บเอกสารนะฮะจะได้ทำข้อมูลและจะได้แจกข้าวสารกันได้ไวขึ้น นะครับเพราะว่าตามกำหนดเราก็จะแจกข้าวสารในเดือนสิงหาคม นะครับคือต้นต้นสิงหานะครับเพราะว่าทั้งจังหวัดปทุมธานี นะหลายท่านก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมนานจังจริงๆแล้วไม่นานนะฮะ ก็เก็บเอกสารวันที่สิบห้านะฮะมิถุนายนก็คือสุดท้ายแล้วก็จะต้องไปอีกสิบห้าวันทำเอกสารก็จะไปแจกที่อำเภอเมืองสามโคก นะฮะแล้วก็ ลาดหลุมแก้ว ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็อีกสิบห้าวันนะฮะก็จะมาเป็นของลำลูกกาของธัญบุรี นะครับแล้วก็มาอีกสิบห้าวันก็จะเป็นของคลองหลวงหนองเสือนะฮะไล่เรียงตามปฏิทินการเวลาก็คงจะประมาณสิงหาต้นๆนะครับหรืออาจจะก่อนนะฮะอันนี้ก็ เป็นรายละเอียดเบื้องต้นชี้แจงเล่าให้กับพี่น้องได้ฟังกันนะครับเพราะว่าหลายท่านจะสงสัยนะครับโทรมาตอนนี้ก็โทรมาที่ศูนย์ประสานงานกันเยอะพอสมควรว่าข่าวสารแจกไปหรือยังยังไม่ได้รับบอกยังไม่ได้แจกนะครับตอนนี้เอกสารยังเก็บไม่ครบเลย นะครับเอกสารยังเก็บไม่ครบเลยนะครับก็ท่านที่ส่งเอกสารมาก็รอสักนิดหนึ่งนะขอตรวจเอกสารให้ครบก่อนนะฮะอย่างที่บอกบางท่านส่งมาก็มีแต่ บัตรประชาชนไม่มีทะเบียนบ้าน นะครับก็ต้องไปตามเก็บกันอีกนะบางท่านก็ ส่งแต่ใบป่าหน้ามาอย่างเดียวนะฮะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านก็ไม่ส่งเข้ามานะครับผมก็จะต้องตามไปเก็บนะให้ทีมงานตามไปเก็บกัน นะครับแล้วตอนนี้ทีมงานเจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญนะครับก็ลงไปเก็บเอกสารนะครับในจุดต่างๆนะฮะในสำหรับวันนี้ที่นัดกันไว้ก็จะไปเก็บตามจุดต่างๆนะครับสำหรับจิตอาสาที่ได้ร่วมกันทำงานแล้วก็สอบถามนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะท่านใดยังไม่ได้ลง รับสิทธิประโยชน์นะฮะข้าวสารสิบห้ากิโลของอบจจังหวัดปทุมธานีนำโดยท่านนายกชาญพวงเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในการดูแลเยียวยาช่วยเหลือโควิด สิบเก้า เบื้องต้นนะครับท่านสามารถที่จะมาลงทะเบียนได้ตามจุดต่างๆที่ได้ บอกไว้เบื้องต้นนะครับข้างต้นนะฮะไปลงทะเบียนกันได้นะฮะหรือจะโทรศัพท์มาที่ผมก็ได้โดยตรงนะฮะเบอร์โทรผมก็อยู่ในเฟซอยู่ใน ไลน์ อยู่ใน YouTube ต่างๆก็ ดูกันได้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อจะให้ติดต่อกัน นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย นะฮะ นะก็ย้ำนะครับย้ำนะครับ เอฟ ซี ตี๋เมืองเอกนะฮะบางท่านที่ไม่รู้ข่าวยังไม่ทราบนะฮะก็ดูที่ข้อความนะครับแล้วก็รายละเอียดแล้วก็ส่งเอกสารกันนะครับจะได้รับกันทุกท่านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าของแจกแล้วนะฮะของแจกมาแล้วท่านจะมาบอกว่าเอ่อไม่ได้ลงทะเบียนไม่ทราบเลยอันนี้ผมก็ จนปัญญานะครับจนใจจริงๆเพราะว่าเราเนี่ยทำงานกันมาหนึ่งเดือนเต็ม นะครับตั้งแต่สิบห้า พฤษภา หกสามนี่วันนี้ก็จะใกล้ถึงสิบห้ามิถุนาหกสามแล้วก็เกือบหนึ่งเดือนเต็มที่ได้บอกนะครับและตอนนี้เอกสารที่เก็บมานะครับแต่ละหมู่นะฮะหมู่หนึ่งก็เกือบพันลายนะฮะหมู่สามนี่ก็พันกว่า นะครับส่วนหมู่สองนี่ประมาณ สามพัน กว่าลาย นะครับรวมแล้ว สี่ถึงห้าพัน ชุดนะครับ สี่ถึงห้าพัน ชุด ที่อยู่ในมือผมนะฮะแล้วจะส่งในวันที่สิบห้านี้อย่างแน่นอน นะครับก็ แจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกัน นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้น นะฮะหลายท่านที่สอบถามกันมามากก็อยากจะอธิบายให้ได้มากที่สุดนะครับและในส่วนที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือบ้านเช่านะฮะบ้านเช่าที่สอบถามกันมามากนะครับผมก็เรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าบ้านเช่าตอนนี้ยังไม่เข้าระเบียบ นะครับยังไม่เข้าระเบียบนะครับยังไม่เข้าระเบียบนะฮะบ้านเช่าขอเป็นรอบที่สองก่อนนะฮะขอเป็นรอบที่สองถ้ามีโครงการเยียวยาช่วยเหลือบ้านเช่าก็ขอเป็นรอบที่สองนะฮะหรือจะให้ทาง ผู้ใหญ่บ้านทางสมาชิกสภาหรือจะให้ทางอบต ของสามรับรองอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปตามเรื่องของระเบียบอีกครั้งหนึ่งสำหรับบ้านเช่าแต่ว่าตอนนี้นะฮะขอเป็นที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองสามนะครับในเขตหมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่สามก่อนนะฮะก็เรียนชี้แจงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะสำหรับบ้านเช่าทาง ท่านนายกชาญพวงเพชร นะครับทางท่านนายกชาญพวงเพชรท่านก็รับทราบแล้วก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือเบื้องต้นนะฮะแต่ก็ต้องดูเรื่องของกฎหมายดูเรื่องของระเบียบนะครับสิ่งไหนที่พอที่จะ ช่วยได้ สิ่งไหนที่พอที่จะดำเนินการให้กับบ้านเช่าได้บ้างที่อยู่ในพื้นที่ ในเขตดูแลในพื้นที่นะฮะท่านนายกชาญพวงเพชรนะครับก็อยากจะดำเนินการช่วยเหลือ ให้กับพี่น้องทุกๆท่านอย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องของระเบียบเราก็ต้องว่ากันไป นะครับรวมถึงท่านนายกดรวิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมท่านก็เห็นใจนะครับแล้วก็อยากจะดูแลบ้านเช่าด้วยเช่นกันที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่ขั้นตอนอยู่ที่ระเบียบนะครับเพราะว่าในเรื่องของระบบราชการนะฮะตามที่ท่านรู้นะครับการทำงานแต่ละครั้งจะต้องมีการ ดูแลนะครับอาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เรียนชี้แจงนะฮะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับบ้านเช่าทุกๆบ้านบ้านเช่าทุกๆหลังนะครับแต่ถ้ามีสิ่งไหนที่พอที่จะช่วยได้นะฮะทางตัวกับผมนพนันท์หนูเจริญ หรือว่าทีมงานลุงชาญใจดีนะฮะทางท่านนายกดรวิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมท่านก็พร้อมที่จะดูแล แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนเบื้องต้นต่อไปนะครับนี่ก็นำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะฮะในเรื่องของข้าวสาร ของอบจจังหวัดปทุมธานี นะครับตอนนี้นะครับก็มีหลายท่านนะฮะที่สอบถามเข้ามาว่าทำไมไม่ไปประชาสัมพันธ์ตามนิติบุคคลหมู่บ้านต่างๆนะครับก็เรียนชี้แจงนะครับว่าตอนนี้นะฮะก็ ทุกหมู่บ้านนะครับทุกๆหมู่บ้านยินดีนะให้เข้าไปประชาสัมพันธ์ นะครับเสียงตามสายทุกๆหมู่บ้านทุกๆชุมชนนะครับก็เรียนชี้แจงกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าบางครั้งเนี่ยผมอาจจะ ไม่ได้เข้าเวลาไม่มีเวลาเข้าไปตามเวลาที่กำหนดนะครับก็เลยยังไม่ได้เข้าไปนะฮะเดี๋ยวหลังจากที่ทำ เรื่องข่าวสารเสร็จแล้วก็คงจะเข้าไปประชาสัมพันธ์ข่าวสารการทำงานเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอบจจังหวัดปทุมธานีนะครับว่ามีโครงการอะไรบ้างนะฮะในเรื่องของการสร้างเขื่อนศูนย์การเรียนรู้ต่างๆหรือจะเป็นเรื่องของอบตตำบลคลองสามที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะฮะก็จะนำไป แจ้งนำไปบอกให้กับทุกท่านนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆหมู่บ้านทุกๆนิติบุคคลนะฮะที่ให้โอกาสผมตัวผมนพนันท์หนูเจริญไปประชาสัมพันธ์เสียงตามสายทุกๆหมู่บ้านนะครับที่ ได้แจ้งเข้ามานะครับแต่ก็มีบางนิตินะครับที่ไม่ได้เข้าไปนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องสมาชิกจริงๆนะครับต้องกราบขอโทษจริงๆนะฮะมีบางนิติที่ไม่ได้เข้าไปนะฮะก็ไม่เคย ไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยเอ่ยนามนะครับไม่เป็นไรนะฮะบางนิติไม่เข้าก็ไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวก็จะมาไลฟ์สด ประชาสัมพันธ์ให้ให้ทราบกันอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะฮะแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกๆหมู่บ้านด้วยความจริงใจเลยนะครับที่ ดูแลแล้วก็สนับสนุนกันมาตลอดนะครับอันนี้ก็แจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ อย่าลืมนะครับย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับย้ำเป็นครั้งสุดท้ายว่าท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนข้าวสารอบจ สิบห้ากิโลให้ท่านไปลงทะเบียนได้วันนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเก็บเอกสารแล้วนะครับวันพรุ่งนี้เราจะเก็บเอกสารแล้วนะครับ เอฟ ซี ตี๋เมืองเอกนะครับได้ดูไลฟ์สดอยู่นะฮะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยวันพรุ่งนี้ให้รีบมาเลยนะฮะวันพรุ่งนี้จะไปเก็บเอกสารแล้วนะครับตามจุดต่างๆนะฮะตามนิติบุคคลต่างๆตามบ้านผู้นำชุมชนนะฮะสมาชิกอบตบ้านอสมบ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะเราจะไปตามเก็บเอกสารเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อจะทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับแบบฟอร์มตัวเดียวนะฮะแบบฟอร์มตัวนี้นะฮะ นะฮะแบบฟอร์มของอบจจังหวัดปทุมธานีมีแบบเดียวนะครับไม่ต้องประทับตาใดๆทั้งสิ้น นะครับไม่ต้องประทับตาใดๆทั้งสิ้นท่านก็สามารถที่จะได้รับข้าวสารอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็มานำมาบอกนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัน นะฮะที่เราทำงานกันนะฮะทีมงานลุงชาญใจดี นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมการทำงาน มากขึ้น นะครับต่อเนื่องนะฮะในเรื่องของการ ฉีดพ่น น้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ในในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนนะฮะก็ยังมีอยู่นะฮะเดี๋ยวก็ขอทำเรื่องข้าวสารให้ให้จบปิดจ็อบให้จบก่อนนะครับเราก็จะไปดำเนินการอย่างอื่นต่อไป นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะหลายท่านยังไม่ได้ทราบหลายท่านหลายท่านยังไม่รู้นะครับก็รับรู้กันซะก่อนนะฮะมามาแจ้งนำมาบอกกันให้ทุกท่านได้ทราบกัน นะครับหรือถ้าเกิดว่าท่าน มีข้อสงสัยประการใดนะฮะสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ตัวกับผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า เก้า สี่ สี่มีเบอร์มีเบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า เก้า สี่ สี่ นะครับเบอร์โดยตรงโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมก็จะโทรกลับทุกสายที่ไม่ได้รับ หรือถ้าท่านจะเข้ามาดูกิจกรรมการทำงานเพิ่มเติมก็ที่หน้าของ Facebook หน้าของ YouTube ที่หน้าของ ไลน์ นะครับก็เข้ามาดูกิจกรรมการทำงานเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นกำลังใจกัน นะฮะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ตี๋เมืองเอกทุกๆท่านที่ได้ชมไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกกันต่อๆไปนะครับว่าใครยังไม่ได้ ลงทะเบียนข้าวสารอบจสิบห้ากิโลให้รีบมาลงนะฮะผมจะปิดจ็อบผมจะเก็บเอกสารแล้ววันที่สิบห้ามิถุนายนนี้นะครับแล้วก็ส่งให้ทางอบจต่อไปในการรวบรวมเอกสารนะครับก็วันนี้ก็ใช้เวลาแต่พอสมควร นะครับก็ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขเพลิดเพลินกับการใช้จ่ายเงิน ด้วยรักและเคารพจากใจนพนันท์หนูเจริญทีมงานลุงชาญใจดีพร้อมด้วยเจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญ นะครับวันนี้ผมนพนันท์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและก็ลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันในไลฟ์สดหน้า นะครับเราก็จะนำกิจกรรมดีๆมาแจ้งมาบอกให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะฮะเพราะว่ามีการทำงานอีกหลายๆอย่าง นะฮะบางท่านก็ไม่ทราบบางท่านก็ไม่รู้นะฮะเราก็จะนำเสนอให้ท่านได้รับรู้มากที่สุดนะครับว่าเรื่องของท้องถิ่นนั้นมีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มีข่าวสารที่เป็นประโยชน์มีสาระที่เป็นประโยชน์นำมาบอกนำมาแจ้งให้กับ พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันอย่างไรบ้างนะครับวันนี้โชคดีมีความสุขผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกพร้อมด้วยทีมงานเจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญนะครับต้องขอลาไปก่อนกับสวัสดีทุกท่านแล้วพบกันในครั้งหน้าโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ ไปก่อนนะครับไปแล้วจ้า ขอบคุณนะครับไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า